กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เออเอาสาธุเจริญพรแม่งใด
ค่ะ
ครับ
มาแสดงความยินดี
ไปไปคำ เออมีผู้มีผู้ถือนำเฮาอยู่บ่
ครับ
กสิว่ามีอยู่บ่ค่ะ
อืม
ครับมาแสดงความยินดีนะครับ
มีผู้ถือนำก็ดีนำเด้ อ
ค่ะมีคนถูกด้วยก็ดีใจนะ
ตัวเลขท่านพระอาจารย์เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย
อา
คะ
ที่ว่าแตกทั้งล่างทั้งบนก็ว่าได้ก็แตกทั้งล่างทั้งบนนั่นละ ครับพี่น้องเฮานี่ครับหลักฐานก็มีอ้างอิงนะครับ
<chuckles> อา
สำหรับ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนะครับช่องฉบา พารวยวิไลให้โชคนะครับกะ
อา
อ่าสายเขมรพารวยนะครับก็คือสิ อ่า บ่พลาดคลิปนะครับ เพราะว่า
คันผู้
มีตัวเลขอ้างอิงเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ ผู้ถือนำก็ดีใจนำน่ะ เนาะ เราก็มาโค้งมันก็เป็นซองก็วงกลมเหมือนที่ในส่วนตัวก็เห็นบ่ที่วงกลมให้คือมัก
ครับ
ชอบส่วนตัวเนาะเห็นบ่
ครับ
อ่า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าหกเนาะ
ครับ
ข้างบนก็ให้วิ่งเก้ากับศูนย์ก็มาอีหลีเห็นบ่
ครับ
ข้างล่างฟันสอง ให้สองกับสามฟันสอง
ครับ
วิ่งสองตัวเดียว อาจารย์เคยบอกบ่เคยบอกว่าเนาะศูนย์นี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่น
ก็ได้จับใส่สองศูนย์ สองห้าสองศูนย์
ครับ
สองเก้าข้างล่างนี่แหละเป็นแต้มบุญเฮาอยู่ดอก เอฟ ซี แอดมินผู้ใดถือนำก็ อาจารย์ก็สาธุนำเด้อ
ครับเอา
หามีดีได้กันผู้ใดถือนำอยากทำบุญทำหยังก็ค่อยว่ากัน
ครับอืมเพราะว่าทั้ง
อ่าเดี๋ยวตอน
ค่ะ
อ่านวัดท่านพระอาจารย์กับเพิ่นกะ
อ่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างเฮา
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับคือ
ค่ะ
อ่า
ทางทางช่องเฮาได้ลงไปแล้วนะครับศาลามีแต่พระประธานพี่น้องเอ้ยบ่มีหลังคามุงเฮ็ดจังใดท่านพระอาจารย์ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนะครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
เอฟ ซี อยากเฮ็ดอยากทำบุญกะ ทางช่องเฮาสิลงเบอร์โทรให้เด้อครับเด้อ เอฟซี
อ่า
เป็นเบอร์โทรนะคะของพระอาจารย์นะคะเนาะ
นะครับ ครับเป็นเบอร์โทรนะครับ
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะ
เพราะว่าทางช่อง
อืม
โทรหาพระอาจารย์เลยนะคะเนาะ
เฮากะ มันมีเหตุผลเนาะครับที่ลงหมายเลขบัญชีอันท่านพระอาจารย์บ่ได้กะให้ให้ เอฟ ซี เข้าใจเด้อครับเด้อ นะครับเฮาสิลงเบอร์โทรท่านพระอาจารย์ให้นะครับ
อืม
เป็นจังไดคะพระอาจารย์
ฮะ
สิปล่อยต่ออยู่บ่คะหรือว่าจังได
ก็ปล่อยก็ปล่อยตัวแหนะปล่อยตัว
ค่ะ
อ่าแต่ว่าคันปล่อยนี่อาจารย์ก็สิปล่อยอยู่แต่ว่าก็ซองห้าหมื่นเพิ่นมาแล้วเดะ
สองหาหมื่นเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ
อ่าซองห้าหมื่นมาแล้ว แต่ว่าเลขวิ่ง เลขประกบคู่นั่นเพิ่นบ่ทันได้ฟันมาให้เดะบาดเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อคือคือเลขวิ่งงวดก่อนเพิ่นประมูลมาได้เก้ากับศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ได้เก้ากับศูนย์ล่างให้วิ่งสองกับสามแม่นบ่
ค่ะ
อ่าเราก็ฟันสองไปตัวเดียว
ครับ
แล้วข้างบนเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ฟันเก้ากับศูนย์ชอบทอกันเก้า
ครับ
มา
กับศูนย์มันก็เลยมาอีหลี
มาทั้งบนทั้งล่าง
อ่าแต่บัดนี้เพิ่นบ่ทันได้เอาเลขวิ่งให้เราเราก็ต้องเอาเลขตารางไปเด้
ค่ะ เอาเลขตารางซ่องหาหมื่นไปก่อน
เอาเลขตารางซองหาหมื่นไปก่อน
เอาแต่ตารางบ่ครับพระอาจารย์มื้อนี้
ค่ะ
เออเอาแต่ตารางไปก่อนเลย
ยังสิบ่ทัน
เนาะ
ค่ะ
ได้ไปประกบคู่ให้แม่นบ่
เออยังบ่ทันประกบคู่ให้
เพราะว่าเลขวิ่งเลขหยังเฮาก็มายังบ่ครบเพราะว่าเลขหัวตะออกได้มือเดียวเนาะคะ
เออมัน แม่นเพราะว่ามันมาบ่ทันครบเด้คัน
ค่ะ
โอ้
เราลงไปมันก็บ่ครบ
ค่ะ
ครับครับ
อ่าแล้วก็ให้พากันสังเกตเบิ่งนี่นี่ตัวอย่างที่อ้างอิงเนาะที่พระอาจารย์อ้างอิงไว้ ตัวนี้ก็งวดที่มันเข้าที่อาจารย์ฟันโค้งสุดท้ายตารางห้าหมื่นแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อ่าตารางห้าหมื่นงวดแรกเพิ่นให้มานี่เห็นบ่งวดแรกเพิ่นให้มาที่แรกอาจารย์มั่นใจว่าเป็นล่างบาดนี้โค้งสุดท้ายมาอาจารย์ก็เลยโยนขึ้นบน
ครับ
ให้วิ่งเก้ากับศูนย์แม่นบ่เก้ากับศูนย์ห้ากับหกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
บาดนี้เบิ่งไปมาเลยโยนขึ้นข้างบนก็เลยตัวนี้ก็กลายเป็นบนเฮา
ครับ
ค่ะ
อ่ากลายเป็นบนนะ
ค่ะ
บาดนี้ให้กาเวลานั่นก็ให้พากันพยายามสังเกตเบิ่งให้พากันพยายามสังเกตเบิ่งเด้อพยายามสังเกตเบิ่งเวลา เวลาพระอาจารย์นี่คือเลขในตาราง ในกรอบสี่เหลี่ยมไผที่ว่าถือบ่ถือกระทางเนาะคืออาจารย์ให้เป็นแค่แนวทางแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ให้เป็นแค่แนวทางถือบ่ถือกอาจารย์บ่ได้ว่านะ
ก็เบิ่งแน่ไม่หลงย่ำหยอด
อ่า แต่ว่าก็ที่ผ่านๆมาก็เห็นอยู่เนาะงวดศูนย์หกเห็นบ่
ค่ะ
งวดศูนย์หกที่บอกไปอาจารย์ที่ย้อนหลังให้เบิ่งงวดศูนย์หกเลขตารางที่อาจารย์วงกลมตัวไหนเห็นบ่
ค่ะ
อ่าอาจารย์เคยวงกลมตัวไหนงวดก่อนอาจารย์วงกลมศูนย์หกแล้วก็เก้าห้าเห็นบ่อาจารย์บอกว่าห้าห้ากับหกไม่มาด้วยกันเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันบาดมันมาหยังวะเนี่ย
ครับ ครับแม่นครับ
ศูนย์หก
เออมันมาศูนย์หกอาจารย์กับวงกลมให้ในตาราง
ค่ะ
เออคืองวดที่ถัดมาคือกันอ่าอาจารย์บอกว่าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันอาจารย์วงกลมตัวไหนบัดเนี่ย
เก้าหก
เก้าหกอีกคือเก่าแม่นบ่อ่าให้เฮาพิจารณาเบิ่งว่าอาจารย์วงกลมในซ่องนี่ตัวใดเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งนำบ่แม่นว่าเฮาสิไปพวดจับคู่โลดแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์นั่งประกบให้บ่ทันได้ได้
ครับแม่นครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าประมูลบ่ทันได้ออก
เลขเลขวิ่งมูลเฮาว่าเหรอออก
แม่นเลขประมูลบ่ทันได้มาก็เลยประกบคู่ให้บ่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ครับเอา
บาดนี้ที่ย้อนสถิติที่เลขเลขที่ไม่มาด้วยกันเด้อ
ค่ะ
ครับ
เลขที่ไม่มาด้วยกันที่พระอาจารย์เคยบอกไปในทุกช็อตมันบ่
ค่ะค่ะ
ที่มาเลขที่ไม่มาด้วยกันอาจารย์เคยบอกว่าหกกับเจ็ดหนึ่งกับสองแม่นบ่
ค่ะ
หกกับหนึ่งเจ็ดกับสองมันไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
สามกับสี่เก้ากับศูนย์มันไม่มาด้วยกันสี่กับศูนย์สามกับศูนย์สามกับเก้ามันไม่มาด้วยกันที่เคยบอกไปนะทุกทุกคลิปอย่าไปซื้อมันเสียเงิน
ค่ะ ค่ะ
อย่าซื้อมันเสียเงินงวดนี้เด้อบัดนี้เด้องวดที่งวดวันที่สิบหก
ค่ะ
มิถุนายนหกห้า
ค่ะ
เลขที่ไม่มาด้วยกันเอาไปเป็นเลขหลักได้คือสองสามเจ็ดแปดไม่มาด้วยกันเด้
ค่ะ
สามเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สามแปดสอง
สาม
แปดสองเจ็ดแล้วก็สองสามเจ็ดแปดไม่มาด้วยกัน
ค่ะ เอาพี่น้องตั้งใจฟังเป็นช็อต
อ๋อ
อ่ะ
เป็นช็อตนะคะอย่าเลื่อนผ่าน
ยาขาม ยาขามแล้วก็ที่บ่ฮู้ขั้นเฮาผ่านผ่านขามแล้วที่ไปจับผู้ใดซื้อก็บ่เป็นหยังคือในความรู้สึกของพระอาจารย์เองนะคืออาจารย์เคยบอกไว้ทุกคลิปว่ามันเป็นแค่หมึกและปลายปากกา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อ่าอีกชุดนี้สองกับสามเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันสามกับแปดสามกับแปดสามกับสองสามกับเจ็ดเจ็ดกับแปดไม่มาด้วยกันอีกชุดหนึ่งเด้อบัดนี้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดเจ็ดกับสามเจ็ดกับสี่แปดกับสี่สามกับสี่ไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
ผู้ที่ซื้อกะซื้อ อ่าเห็นบ่งวดก่อนที่อาจารย์รอไว้รออยู่นะจ๊ะมันออกหยังเห็นว่า
ครับ
ค่ะ
เก้ากับศูนย์ออกศูนย์สองเก้า เก้าก็ออกเก้าหกมันว่า
ค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้หกเจ็ดหนึ่งสองออกหยัง
เก้าหก
อ่าออกเก้าหกกันว่านี่เก้าหกบาทนี้
ค่ะ
ศูนย์สองนี่ติดเห็นว่ารออยู่แต่งวดวันที่สิบหกเราก็ยังรออยู่นะ
ติดค่ะ ค่ะ
เรายังรออยู่
ตรงตรงนี้ยังว่างอยู่นะพี่น้องเนาะ
แมนยังว่างอยู่ก็ยังรอ
เอารอนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซีเฮานะครับ
อ่าเพราะว่าเฮาที่มันสิเป็นตามเป้าเฮาบ่ที่อาจารย์เคยบอกว่า งวดที่อาจารย์เคยปล่อยไปมันสามสิบแปดงวดหลุดงวดที่สิบเก้าแล้วอาจารย์ให้เริ่มนับหนึ่งนับหนึ่งคืองวดที่ศูนย์หกที่มันออกไป
ค่ะ ค่ะแมน
แล้วเราให้นับสองงวดที่มันออก
เก้าหก
เก้าหกกับศูนย์สอง
กับสอง กับศูนย์สอง
นั่นแหละบาดนี้เป็นงวดที่สามเฮาก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อ ในตารางสี่เหลี่ยมนี้หวยจะไม่มาด้วยกันตารางสี่เหลี่ยมฝั่งนี้ไม่มาด้วยกันคือเลขเขามันมาได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเฮาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ
เอฟ ซี แอดมินพอออกไม่ออกเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็นแค่ปลายปากกาอ่ะคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่านะ
ครับ
อ่า
<laughs>
อืม แม่นล่ะครับ
เฮาต้องเข้าใจเฮาต้องเข้าใจตรงนี้นะ
แมนแมน อยู่กลางดงโค้งปลาเลยเหรอเนาะ
อ่าเอาเอาตั้งท่านได้บ่านี่เดี๋ยวเอาตารางเลขนั่นให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
อ่านี่เด้อพากันเบิ่งเลขตารางเพราะว่าอาจารย์ก็การันตีบ่ได้ว่ามันสิออกหรือบ่ออก
ค่ะ
แต่ว่าก็ตามที่ ได้มาจังซี่
ค่ะ
อ่าคืออาจารย์ก็สิบ่ทันได้วงกลมให้คือชุดก่อนๆเพราะว่าอาจารย์ก็บ่ทันได้ฮู้คือกัน
อ๋อ
บ้านเราหูเลขวิ่งเลขหยังมาว่าสิส้นบอนะคะ
อ่าเนี่ยอ่า เออเนี่ยบ่ได้ฮู้การันตีบ่ได้ว่าจักอยู่ได้สิมาอยู่ในนี่ให้เลขวิ่งเข้ามาก่อน
ค่ะ
คืองวดที่แล้วเพิ่นให้มานั่นเก้ากับศูนย์มันไม่มาด้วยกันห้ากับหกมันไม่มาด้วยกัน
ครับ
ก็
พระอาจารย์ก็เลยวงกลมไว้ให้เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
ห้ากับหกไม่มาด้วยกันเนี่ย ก็วงกลมตัวนี้ไป งวดที่มันออกวันหนึ่งหันกับพระอาจารย์ก็วงกลมให้คือกัน เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันแม่นบ่พระอาจารย์วงกลมไว้แค่ศูนย์เก้า
ค่ะ
หก
หก
แม่นบ่หัน
ค่ะ
ครับ
สังเกตเบิ่งสามงวดสี่งวดที่อาจารย์เคยวงกลมในตาราง
ค่ะ
ครับ
อ่าพากันพิจารณาเบิ่งเอานำ
ค่ะ
ครับอา
นะเอาไปเป็นแค่แนวทาง
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเลขตารางไว้นะ
อ่าไปเป็นแค่
ครับ
คะเนาะ
แนวทางเดี๋ยวยามนั้นเราก็จังค่อยว่ากันใหม่เนาะ
กับ ค่ะ กับปล่อยนะคะ
เออ
ปล่อยอยู่นะคะเนาะบ่แม่นว่าปล่อยบ่ปล่อยเด้อค่ะปล่อยเลขซองห้าหมื่นนะคะก็คือปล่อยตารางไปก่อนนะคะประกบคู่ยังรออีกนะคะเนาะเพราะว่าเลขวิ่งนะคะ
อ่า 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 ประมูลอ่าประมูลเพิ่นเพิ่นออก
เลขวิ่งประมูลของพระอาจารย์ยังบ่มาค่ะต้องรอ
อ่ามันยังบ่ทันได้มาต้องรอก่อน
รอมาว่าเลขที่ชนบ่นะคะ พระอาจารย์สิได้มาจับคู่เน้นให้เป็นตัวใดนะคะเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็อยู่ในเลขตารางเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
อ่าอยู่ในตารางเฮาทุกตัวเฮือที่เคลื่อนตัวหนึ่งสองตัวก็
ครับ
ก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
อ่าบางครั้งตรงบางครั้งมันบ่ตรง
ค่ะ
นะ นั่นแหละแต่ว่ามันสิอยู่ในช่องเฮานี่ล่ะอยู่ในนี่เฮาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
นำ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ
อ่า
เอฟ ซีเฮานะครับ
เอาอันนี้ก็ก็เบิ่งอันนี้ไปนำเบิ่งเบิ่งเลขตารางที่บ่มานำกันนี่เฮาเบิ่งไปพร้อม
ครับ ครับ
อ่าตารางสี่เหลี่ยมนี่เด้อช่องเล็กๆนี่ตารางสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆมันจะไม่มาด้วยกันหือเอาแต่ เอฟ ซี แอดมินผมบอกเฮาสิซื้อ
ครับ
อาตมาก็บ่ได้ว่า
ครับ
ค่ะ
อ่าหลวงปู่หลวงตาก็บ่ได้ว่าให้พากันซื้อถ้าเอาไปถือสำนักใดเกิดว่าเพิ่นเด่นมาเฮามักเฮาก็ซื้อ
ค่ะ
อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านอ่าเฮาก็ปั่นจักรยานดูๆบาดนี้คือมันเข้าแล้วเฮาก็ปั่นได้บาดบ่ต้องปั่นเด้อบาดนี้เด้อ
<laughs> อืม
ครับ
อ่าอยู่ในช่องเฮานี่บ่ต้องปั่นมันโตดจักรถบาดนี้
ค่ะ
เอาสำหรับ เอฟ ซี เด้อครับทางช่องเฮาสิย้ำอีกจักรอบนะครับ
อ่า
เพราะว่าทางวัดท่านพระอาจารย์เพิ่นกำลังก่อสร้างเด้อครับพี่น้องเด้อหากพี่น้องอยากร่วมทำบุญครับนะทางช่องเฮาลงได้แต่เบอร์โทรเนาะครับก็เข้าใจเนาะครับนะครับ เบอร์โทรท่านพระอาจารย์นะครับ ติดต่อมาโดยตรงนะครับเด้อ
ค่ะ ผู้ใดอยากได้หมายเลขบัญชีนะคะท่านพระอาจารย์โทรมาเลยนะคะเนาะ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ สอง นะคะ เจ็ด สอง สาม เก้า เป็นเบอร์โทรของพระอาจารย์สายเขมรนะคะเนาะ มารวมนะคะเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสิได้มีโชคมีลาภนะคะเนาะอ่าหรือว่าผู้บ่โชคบ่ลาภนะคะ อยากร่วมทำบุญก็ได้นะคะเนาะ มาเฮ็ดหลังคานะคะ
ครับ
ให้พระพุทธรูปเด้อพี่น้องคะเทิงตากแดดตากฝนนะคะ ไม่มีหลังคานะคะซอยกันเฮ็ดบุญนะคะเนาะ
เอาครับสุดท้ายนี่ก็ขอกราบบุญขอบคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับขอกราบขอบคุณท่านพระอาจารย์อย่างสูงครับ
ติดต่อ
อันนี้บ่ลงบ่แต่ยังแดง
ค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์เด้อค่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางสะพานบุญนะครับ
อ่า
เอาท่านพระอาจารย์
อ่าจังซั่นแล้วก็
ครับ
สาธุเจริญพรเด้อเพราะว่าเอาเฮาเอาเลขในตารางนี่เฮาเอาไปเบิ่งซะก่อนเอาไปเป็นแค่แนวทางซะก่อนเนาะไปเป็นแค่แนวทางเพราะว่าเลขประมูลเฮาก็บ่ทันได้มาแต่มาแล้วก็อาจารย์ก็สิโทรทางแอดมินเพิ่นมาติดตามให้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
อ่าติดตามให้ใหม่เพราะว่าอันนี้เอาไปซะก่อนอ่า
ค่ะ
เฮาชอบเฮาก็จัดไปซะก่อนจับไปซะก่อนมันก็อยู่ในหั้นล่ะเฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอาท้ายนี้ท้ายนี้ก็ให้ เอฟ ซี แอดมินผู้ที่ได้มาติดตามช่องแต่ละช่อง
ค่ะ
ก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนากินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดอย่าให้ขาดเกินว่างสัพพะการังให้มันเต็มคือเก่าอ่า <coughs> ขอให้พากันสุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยให้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่สิบหกมิถุนายนหกห้านี่เด้ออาสาธุเจริญพร
สาธุค่
สาธ
จ้า
ะ
ุ สาธุ